หมายหมายถึงถ้าถ้าอยู่ข้างบนคืออะไรนะ
คือกาแฟไม่ไม่ค่อยดีครับคืออันนี้คือ
อ๋อข้างบนคือกาแฟไม่ดี
ครับ
ครับ และข้างล่างอ่ะ
มี มีสองเม็ดใช้ได้เม็ดเดียวอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่าแล้วถ้าที่จมอยู่ครับ
ไอ้ที่จมอยู่ก็คือ
คือของดี
คนดีครับ
และไอ้ที่ที่ลอยเนี่ยคือตักทิ้งเหรอครับหรือว่าไง
อันนี้อีกขายอีกราคาครับ
อ๋อขายได้แต่อีกราคาหนึ่ง
ครับ
อ๋อนี่พันธุ์อาราบิก้าเขาเรียกว่ากาแฟดอยผาฮิ
ครับ พามี
ผาหมี
ครับ
อืมมีชื่อเสียงอยู่นะ
ครับ
เนาะ วันหนึ่งเก็บได้ประมาณกี่กิโลครับเนี่ย
ถ้ามีก็วันหนึ่งก็ กระสอบปุ๋ยยูเรียครับ
อ๋อกระสอบปุ๋ยยูเรียก็เกือบยี่สิบโล
สี่สิบ
สี่สิบใช่ไหม
สี่สิบห้าสิบครับ
อ๋อ
อย่างนี้ดีไม่หนึ่ง อย่างนี้ดี
อ๋อดีหนึ่งเม็ดไม่ดีหนึ่งเม็ด
ครับ อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยดู
อย่างนี้คือ
เล่นดำๆคือไม่ดี
อ๋อไม่ดี
ดีไม่เป็นดีไม่หนึ่งมันอันนี้